ใครชื่อต่อบวกคนนั้นนะครับ
ใครเห็นเป็ดดำบทเป็ดดำนะครับ
เป็ดดำชื่อต่อครับ
ชื่อต่อต้องการต่อครับ
เบย
ไม่เอาสีขาว
โอ้
คลิปเหลืองหมดแล้วตอนเนี้ย
จริง
เป็นเป็ด
เห็นหนูเข้ามานี่สิ
ฮัลโหล
จะพาไปดูของดี แค่เดินไป ที่โขดหิน มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอ
อย่ามาใกล้เว้ย
ใครก็ได้ฆ่ามันที ฆ่ามันกูจะออกกูจะไปท้องกู ปล่อยกู ปล่อยกูเมื่อกี้ปล่อยกู
quest อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องทำ quest ปล่อยกู ปล่อยกูจะกดโหวตนะกูสายนักแปลงร่างมานะ
อ๋อมันขยาย map ได้เฮีย ผมขอโทษครับผมพูดไม่พอ
พูดไม่พอ คุณผู้ชมครับ ผมโดนอีกแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้กดบันทึกวิดีโอไง เอ๊ะเดี๋ยวฆาตกรใครวะเนี่ยไม่มาช่วยกูเลย
quest ไหนอะ quest
โอ้แตก
กูรู้ตรงๆว่ากูรู้แล้วว่าใคร
ผมอยู่ห้องหมุนอะไรนะต้องใช้ตั๋ว
เออกูอยู่ที่เดิม
กูว่าแค่นี้แหละว่าพวกกูแบบเกาะกลุ่มกันทั้งเกมเลย
ผมอยู่ห้องอะไรนะที่มันเป็นหมุนอะ
แล้วศพเจอที่ไหน
ไม่ได้เจอ สั่นกระดิ่งมามันแปลกๆไง
มันแปลกๆกูว่าเนี่ยอิมไม่ปักแม็กกี้ ก็เบียร์แต่เบียร์
ไม่เจอเลยนะ
ของนะ
มีชื่อผมได้ไงกูกำลังเก็บของจะย้ายออกจาก โรงละครสัตว์
อีเฟิร์ส
กูตอนนี้
ทวงความเป็นธรรมให้กับกูด้วย
ที่ไม่อยู่กับเรา
ทวงความเป็นธรรมให้กับกูอีเฟิร์ส
ไม่อยู่อ่ะ
ใครบ้างครับ
ไม่ใช่หรอ
เวลาจะหมดแล้ว
ไปมั่วตัวไปมั่วตัวไป
ไป
คนละมาสองมัดคนละมาสองมัด
ดำมาตายไปแล้วหมดเหลืองหมดเหลือง
ไปแล้ว
หมดเหลือง
หมดเหลืองหมดเหลือง
ไอ้เหลืองไม่หมดนี่กระทุงไม่ได้
เออ
ทุกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าผิดเดี๋ยวสารเตี้ยจะพร้อม ตกลงละ
เอาแบบมาซะใหญ่เลยเฮีย
ทำไมต้องมีชื่อ
ว่าฉันคือวิญญา ผู้ทุกข์ทรมานหลอกล่อนเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตาย
โอ้โหแล้วกูก็กลายเป็นวิญญาณ ใครมันสั่นกระดิ่งสั่นทำไม โอ้ยเนาะ สั่นกระดิ่งเชย เอาเถอะไปดูคนอื่นดีกว่า
ไปหาระเบิดมาเล่นดีกว่า ขอให้สมได้ระเบิด
ไป
อะไร
ฉัน
เดี๋ยวบอกว่า
โดน
ไม่ช่วย
เพื่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โด
ไปก็ได้ช่วยด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
แม็กกี้ปล่อยเมียมึงเดี๋ยวนี้แม็กกี้ โดนแบบเดียวกูเลย คุณผู้ชมครับ โดนแบบเดียวกันเลย ผัวเมียเนี่ย
ครับขออยู่ด้วยหน่อยครับ
เบียร์นี้ไปเบียร์นี้หนี
ไม่
หนี
ช่วยด้วย
เดี๋ยว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โดน
ไอ้เบียร์
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยตองไม่
ช่วยด้วย
ทำไมไม่มีใครอยู่กับเลย ไอ้เหี้ยกูจะหาวิญญาณใครครับเนี่ย
แม็กกี้กินใครก็ได้เร็ว
อยู่กับเบียร์ด้านล่าง
เออนี่ตองเอาตองก็ได้ เร็ว
กินไปกี่คนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันวิ่งแถวนี้
กิน
นี่
สวยเฟิร์สมึงทวงความเป็นธรรมให้กู
เป็นไง
ที่เอ็มวีฮะ
เชี่ย พี่เฟิร์สกูขอบคุณมาก
ปาดตกกระทุง
มันกินกูคนแรกเลย
เป็นแปลงร่างไปไหนวะตะแก
แปลงร่างโดนกระทุงกิน
โดนกระทุงกินคนแรกเลย
อีกแล้ว บักแม็กกี้ชอบอมบักแม็กกี้ชอบอมต่อ
จริงแม็กกี้แม่งชอบอมไอ้
เออ
มึงอมเข้าไปได้ไงวะ อมกูเสร็จไม่พอ ใครกดกระดิ่งใครกดกระดิ่ง
ไอ้ต้อง
สีแดง
กดกระดิ่งเลย
ทิปบี
โอ้โหบีทิปเอ้ยบีทิป กินกูเสร็จก็ไปกินอีชานต่อ กูขำ
ดีแล้ววิ่ง
นั่งขำ
อมต่ออมต่อเสร็จไปอมอีชานต่อเลยเหรอ
เออ
มาแล้ววิ่งตามมาต้องแปลก
ๆนั่นแหละ กูได้แต่ตะโกนอยู่ว่ามึงหนีไปมึงหนีไป เจี๋ยกูไม่ใกล้กูจะไม่ใกล้แม็กกี้แล้ว เอาละ อันไหนเนี่ย quest เหรอ อ๋อปั๊มลูกโป่งปั๊มโอ้ยทุย ปั๊มลูกโป่ง พอดียัง อ๋อจะไม่พอดีอีกเหรอ อ๋อดึงอีกโอ้โห โอเค ไอตัวนี่ทำอะไรได้วะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย <laughs> อะไรวะนะ อุกอักชะกันเหลือเกิน
เฮ้ย มันปาดแป้งขนาดนั้นเลยวะ
เหี้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครฆ่า
ไอบี
กูเป็นสารเตี้ยกูบอกต้นเกมแล้วว่าผมจะมารับผิดอ้อมหนึ่งชีวิตครับ
ใช่หรอ
สารเตี้ยบทบาทสารเตี้ยเป็นอย่างนั้น
สารเตี้ยนี่ต้อง ส่วนสูงเท่าไหร่
50ครับ
ขอโทษด้วยว่าเล่นไม่เป็น
What the fuck
แล้วใครฆ่าเมื่อกี้
กูกำลังจะขึ้น
เมื่อกี้ใครอยู่บ้าง
เกิดเหตุบ้างกูเดินผ่านออกมาจากที่ตีหนูเมื่อกี้
กูกำลังจะขึ้นไปด้านบนแล้วกูเห็น นิชานยืนอยู่กูเลยงงอยู่เกิดอะไรขึ้นวะ
กูโหวตต่อเลยได้ไหม
อีกแล้ว <laughs> กูอีกแล้ว
ชายเป็นคนโหวตเหรอ แล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่ากูโหวตก่อน
น่าคิดนะ
ไม่รู้ว่าใครฆ่าเมื่อกี้
ก็น่าคิดนะ
15ใครอ่ะ
แล้วกูโหวตเลย
กูไม่รู้กูกด skip แล้วกันกูกด skip อันนี้กู skip แล้วกัน
skip นะ skip
อันนี้กู ไม่แค้นไม่แค้นใครแล้วตอนนี้กูไม่แค้นใครแล้ว
สีฟ้าปะวะ
โหวตเบียร์
กูกด skip ด้วย อย่าบอกนะ
โหวตใคร
มึงอีกแล้วเหรอ
มีคนไม่โหวตนะ
กูรู้กูน่าจะรู้แล้วใคร
อย่ามาหา
กดคลิปเลย
เดี๋ยวตาหน้ากูเอาคืนนะ
ตามมาเลย
ไม่รู้ทำ quest ทีแน่เบียวขอตามมึงด้วย ขอตามมึงนะ
ตามข้าพเจ้ามา
ได้
ข้าพเจ้าจะไป
เเย่
อย่าตามกูตัวเนี้ย
เนี่ยนั่นไปนี่ ถ้ากูหายไปวนเลย
รอดู
เดี๋ยวมันไม่มึงอะรีบหนีมันจะไม่ให้กูสารบาปมึงอะรีบหนี
แม่ง อุกอาจจะกันเหลือเกินวะอุกอาจจะกันเหลือเกิน
มาวนกูจะไปทำ quest
ไปมึงทำ quest ก่อนมึงทำ quest ก่อนแล้วค่อยให้กูทำ quest ด้วย
เฮ้ย กูเห็นคลื่นมันกดกิ่งตรงไหน
เห็น เห็นนะ เห็นอะไรนะ
กูเห็นคลื่น มันมีพลังงานแบบ เมื่อกี้
ตรงไหนตรงไหนนำเลยนำเลย
คุณผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะบทสนทนาที่พูดไปเมื่อสักครู่อาจทำให้คุณผู้ชมได้มีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ครับ
ไม่กูไปรูดลูกแก้วมาแล้วมันแบบว่ามีคลื่นเมื่อกี้
เหรอ ขึ้นแบบไหนวะ
มันจะเห็นไม่รู้มันตัวคนร้ายหรือเปล่าแต่มันขึ้นมาเลย
อืม แต่กูยังดูลูกแก้วไม่ได้ไง
มึงไม่ได้เป็นเซียไงกูเป็นเซีย
แป๊บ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 
เอมันมาจากด้านบนเอ๊ะบางตัวขวานี่กูไม่เข้าใกล้แล้วกัน
มาแล้วว้าว
ฆ่ากูสิ ฆ่ากูสิอะไรวะนั่น อะไรวะนั่น เป็นสายฟ้า
เอออย่ามาอย่าอย่า
เป็นสายฟ้า คืออะไรวะเป็นสายฟ้า
เป็นสายฟ้าคะ
อ๋อสารเตียอยู่นะสารเตียนี่วะ
อย่า
อย่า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 
อย่า
ขอเป็นบาร์เทนเดอร์ก่อน เมื่อกี้
อ้าว เอาตองตายว่ะ
กู จะบอกว่าตอนที่กูอยู่กับบักต่อแล้วกูไป เขาเรียกว่าอะไรทำ quest หนึ่ง มันจะเป็นลูกแก้ว แล้วทีเนี้ย พอกูไปถูลูกแก้วใช่ไหม มันมีคลื่นหนึ่งแทรกเข้ามา เป็นรูปเป็ดตัวสีแดง
เอา เอา
รูปเป็ดตัวสีแดงมึงคิดว่าไง
ก็ไม่ต้องคิด
มันมั่วมันมั่ว
ก็ไม่ต้องคิด
เมื่อกี้มึงจะไม่เชื่อว่ากูหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้ โหวตโหวตโหวต เมื่อกี้
โคตรมั่วเลย
ความหวังอยู่ที่มึงแล้วเมื่อกี้
สองคนนี้แม่งอยู่ด้วยกันแล้วตองตายได้ยังไง
เนี่ยมันมีคลื่นนะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้
แม็กกี้ไม่เคยบวชมึงบวชเป็นได้แค่ไหน เฮ้ย
ไอ
ตายไป้ซะสาวกพี่เอก ตายไปซะ
ทำไมไม่เชื่อกูบ้าง
กลับดาวไป
ใช่ไหม อ้าวไอ้เหี้ย มันแม็กกี้เป็น เอาแล้วกูต้องไปซ่อมตรงไหนเนี่ยฆ่านกกระทุงก็ได้ถ้ากูทำได้
อย่า
แม็กกี้ไอ้เหี้ยนกกระทุง
เฮ้ยมาต่อหนีเร็ว
ไอ้เหี้ยแม็กกี้เป็นนกกระทุงไอ้แม็กกี้ มึงเป็นนกกระทุงอีกแล้วเหรอ ทำ quest ก่อนโอ้ จับกระต่าย อะไรคือจับกระต่ายวะ อะไรคือจับกระต่ายวะ cat หรือ rabbit อ๋อนั่นนั่นนั่น เออ
ว่าแล้วแบงค์
ไอเบียร์โคตรมั่วไอเบียร์
อะไรเนี่ยเบียร์
มึงกูมีเรื่องมาสารภาพบาป
เอเลี่ยนกูสาเชื่อใจ
กูจะทำ quest แล้วทีเนี้ยกูไปกดผิดไปกดฆ่าแล้วกูก็งงกูไม่รู้จะทำอะไรต่อดีมึงกูงงมากนะจุดนั้นอะ แล้วก็หันมากูตายวะ
ลูกแก้วมันขึ้นรูปไอเบียร์
เอ้ลูกแก้วมันซูมไอเบียร์ไม่เกี่ยวมึงอย่าเชื่อลูกแก้วลูกแก้วมันซูม
โอ้โห เออว่ะไอบีทิปมันเป็นสารเตี้ยนี่ว่ะเออโอ้แต่แล้วทำไมกูต้องโหวตวะเออเอา เออเอา เออกูลืมอีกกูลืมคิดได้ไงวะ ลืมโทษ
กูเห็นพวกมึงเกิดมาแล้วนกกระทุง
โง่ไม่ได้
งั้นไม่เป็นไร
ก็จิ้มที่ตัวคนเลย
ถ้าเป็นนกกระทุงอ่ะมันโหวตได้แค่ skip ครับต้องกด skip เอาถ้าเกิดลืม skip มันจะไม่รู้เลยว่าน่าจะกระทุงอะไรกันเนี่ย
อ๋อโอเคเป็นแบบนี้
ที่แม็กกี้เขาไม่ยอมโหวต skip ไงจับไตได้อยู่
โอเค ถ้ากูเป็นผู้ล้างแค้นกูจะเอามึงก่อนเลยเมื่อกี้ เอามึงก่อนเลยเมื่อกี้ จำคำกูไว้มึงจำคำกูไว้
วันครับ
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ทำ quest ดีกว่า เปล่าหรอกไม่ได้ฆ่า ไม่ได้ฆ่าเลย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล โอ้ย ขอโทษหน่อยนะครับท่านผู้ชมพอดีเพิ่งหายจากโควิดนะ เฮ้ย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  no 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 ทำความสะอาดส้วมนะ มึงอีกแล้วใช่ไหม แล้วทำไมกูต้องโดนทำไมกูต้องโดนคนแรก กูต้องโดนคนแรกด้วย อีเฟิร์สมึงไปหาเพื่อนมาอยู่กับกูเลย
เออได้ยินกูใช่ไหม
ได้ยิน ไปหาเพื่อนมาเลย ไอ้นั่นน่ะ ขอต้อนรับสู่ท้องอีเฟิร์สนะครับท่านผู้ชม เอ้ย ขอต้อนรับสู่ท้องอีเฟิร์สนะครับ
เอ้ย คุณจับผิดคนแล้วครับผมเป็นเปรต
อ้าว ก็คงต้องให้อีก3คนฆ่าอีเฟิร์สแล้วแหละเราจะได้ออกมา
คือจะบอกอะไรให้รู้ปะ เป็นนายอำเภอ
เอาดี
เรียบร้อยหมดเวรหมดกรรมแล้วล่ะ
Surprise, motherfucker.
หวัดดี หวัดดี ขอบคุณมากใครฆ่าวะเฮ้ยบีเอ้ยเอ้า เอ้าไอ้เหี้ยลูซิเฟอร์เอ็ก เหี้ยกูรู้ มันปลอมเป็นกู รู้เลยแม็กกี้ สีเขียวสีเขียว
เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สีเขียวสีเขียวไม่ต้อง
สีดำฆ่าสีดำฆ่าสีดำฆ่า
แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างไม่
สีดำฆ่า
ไม่ no
สีดำฆ่าสีดำฆ่า
แม็กกี้ เชื่อกู
สีดำเป็นคนฆ่า
มันแปลงเป็นกูต้องแปลงเป็นกู เชื่อกู มึงตานี่มึงไม่ใช่นกกระทุงนะตานี่มึงเป็นห่านเหมือนกูนะแม็กกี้ ดีมากแม็กกี้ ไอ้มึงโหวตใครเนี่ย ควาย กูขอสาบแช่งมึง กูขอสาบแช่งมึง
เนี่ยกูอุตส่าห์เก็บถูกคนแล้วมึงก็มาถีบกูออกอีชาน่ะตาย กูเก็บให้ถูกคนละ
เก็บแม่งถูกคนด้วย
ขอโทษเพื่อน
อีชากี่ท้องมาปุ๊บแบบโฮออกมาหมดเลยอะ
กี่ท้อง
กูยังบอกอยู่ว่ามันเป็นนักแปลงร่างโอ้ยเนาะ
ขอบคุณมากครับอุ้ยตะกี้ตอนอยู่ในท้องนี่คือแบบบอกไปแล้วว่าเป็นเป็ดอะ
ใช่
คือออกมาแต่ว่าจะบอกว่าปาดใช่ไหมแต่ชานมันเข้ามาพอดี
ไอชาญมันเดินมาแล้วกูไม่ทันได้พูดอะไรเลยชาญปาดกูเลยกูแบบอ่ะ
เอา อุกชะกันชิบหาย อุกชะกันชิบหาย
กูอุตส่าห์เอาคนถูกคนเข้าท้องไปแล้วว่า Welcome to my stomach
ออกมาปุ๊บเพื่อนจะไม่รอดเลยเพราะบอกแล้วว่าเป็นเป็ดอะ
ออกมา คือตองน่ะบอกกูกับทิปแล้วว่า มันเป็นนักแปลงร่างแล้วไงแต่ไอคนสุดท้าย
จริงเพื่อน
แต่ไอคนสุดท้ายมันดันเป็นแม็กกี้ไง
เฮ้ยมันดูไม่ทันจริงอ่ะ
กูยืนดูอยู่ไงกูเห็นมึงปั๊บแสดงว่าเหลือแค่คนเดียวแล้วไง เซ็ง ขอกูเป็นนายอำเภอนะ มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม ฮัลโหลฮัลโหล คุณผู้ชมครับ ผมได้เป็นนายอำเภอ
ไอ้ไพ่ทำไง
ผมได้เป็นนายอำเภอแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็รู้ว่าผมจะฆ่าใครนะครับ ทุกคนครับ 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 ทุกคนครับ
ครับ
ทุกคนครับถอยจากเมื่อกี้ครับ ถอยจากเมื่อกี้ครับ ถอยจากเมื่อกี้ครับ
อะไรอ่ะ
ถอยจากเมื่อกี้ครับ
มึงคือสองคนมันยิงกันก็จริงแล้วทีเนี้ยอีบีมันหายไปมันกดหายตัวแล้วมันก็ออกมาฆ่าอีชานปุ๊บ
กูไม่รู้กูสะใจนะครับ ถึงกูจะตายแต่กูก็ได้ฆ่ามัน
โดนกินป่ะ
กูโดน
หรือเปล่า
อ๋อ แต่สองคนนั้นมันยิงกัน สองคนนั้นมันยิงกัน
แล้วกูออกมาได้ไงทั้งๆ
อ้าวเดี๋ยวแล้วใคร
กูเป็นวิก กูเป็นวิก
แล้วคือต้องโหวตอะไรถึงจะชนะ
เรา skip ปะ
อันนี้โหวตใครชนะ
skip มันก็
มันเหลืออะไรเหลือเป็ดนี่
ก็ไอ้นี่ละมั้งแพ้ละมั้งถ้า skip
มันเหลือเป็ดไม่เหรอ
มันโหวตแล้วอ่ะ เอ้ยไอ้บีมโหวตแล้วอ่ะ
เที่ยแคน
บีโหวตใครโหวตกูเหรอ
skip
อ่ะกู skip
เอา skip
บีเดินมาหากู
เดี๋ยว skip เดี๋ยว
ใครวะใครวะ ใครแม่งโหวตถูกวะ
คือรู้เลยใครไอ้เหี้ย
ขอต้อนรับสู่โลกแห่งความตายนะครับทุกท่าน จบกู โดนกู
อะไรแค่ทั้งนี้
โดนกูถ้ากูเป็นนายอำเภออีกกูก็จะฆ่ามึงอีก หรือต่อให้กูเป็นฆาตกรหรือสารตีกูก็จะฆ่ามึงก่อนเลย โดนกู
เฮ้ยใครเสียงใครปาก
จับกระต่ายเหรอ กระต่ายหลุด กระต่ายหลุดแล้วมันทำไงต่อแล้วทำไงวะ
อ้าวทำไมระบายไม่เสร็จ
อ๋อแบบนี้เหรอ เสื้ออ๋อถูกเว้ย เอ้าไม่ใช่ ถูกอยู่โอเค quest โง่ๆและอันนี้โอ้เฮียไพ่เฮียมีอีกแล้ว
อ๋อต้องติ๊กถูกด้วย
กูโดนรถไฟชนตาย ถามจริง
เดี๋ยว ไอเบียร์โดนรถไฟชนตาย
แล้วปล่อยกระต่ายหลุดอะไอตองนี่แหละ
บอกแล้วให้โหวตเลยถ้าเมื่อกี้กูถ้าให้กูเดาอ่ะก็คือไอตองแหละมันไม่ยอมโหวตกูมันไม่ยอมฆ่ากูก่อนเพราะมันจะรู้ไง